สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Filmment Review นะครับ และภาพยนตร์ที่เราจะนำมารีวิวกันในวันนี้ก็คือ Elio เรื่องราวของเอลิโอ เด็กน้อยมากจินตนาการคนหนึ่ง ซึ่งถูกลักพาตัวไปยังคอมมูนิเวิร์ส องค์กรพิเศษที่เต็มไปด้วยเหล่าเอเลี่ยนจากกาแล็กซีอันไกลโพ้น เนื่องจากพวกเขาเข้าใจครับว่าเอลิโอเป็นผู้นำของโลกมนุษย์ การผจญภัยครั้งใหญ่ และการตามหาตัวตนของเอลิโอจึงได้เริ่มต้นขึ้นตั้งแต่จุดนั้น ภาพยนตร์เรื่อง Elio เป็นผลงานเรื่องล่าสุดจาก disney และก็ pixar ซึ่งว่ากันตามตรงแล้วนะครับ ผมรู้สึกว่า Elio เนี่ยเป็นชิ้นงานที่ดูน่าเป็นห่วงอยู่เหมือนกันครับ เนื่องจากภาพยนตร์เรื่อง Elio จำเป็นต้องมีการเปลี่ยนตัวผู้กำกับระหว่างการผลิต แรกเริ่มเดิมทีแล้วนะครับ โปรเจกต์นี้เนี่ยถูกสร้างขึ้นมาโดยเอเดรียนโมลีนาซึ่งหยิบเอาเรื่องราวส่วนตัว และประสบการณ์แห่งความโดดเดี่ยวในวัยเด็กของตัวเองมาถ่ายทอด แต่หลังจากพัฒนาโปรเจกต์ได้ราว 2-3 ปี เอเดรียนโมลีนาจำต้องโบกมือลาจากภาพยนตร์เรื่อง Elio เนื่องจากเขาถูกดึงตัวให้ไปกำกับภาพยนตร์เรื่องโคโค่ภาค 2 นั่นเองครับ โดยคบเพลิงนี้ได้ถูกส่งต่อให้กับ 2 ผู้กำกับภาพยนตร์อย่างแมเดลินชาลาเฟียน และโดมีชิให้มารับช่วงต่อแทนครับ แม้ว่าเบื้องหลังของภาพยนตร์นั้นจะฟังดูกระท่อนกระแท่นอยู่บ้าง แต่หลังจากที่เอลิโอปล่อยตัวอย่างแรกออกมา มันก็สามารถขโมยความสนใจจากผมได้ทันทีครับ โดยเฉพาะประเด็นหลักของเรื่อง อันว่าด้วยการเติบโต และการตามหาที่ทางของตัวเอง ซึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้ผมเนี่ยเฝ้ารอจะได้รับชมเอลิโอในโรงภาพยนตร์ครับ สิ่งที่แข็งแรงที่สุดของภาพยนตร์ก็คือประเด็นของเรื่องครับ โดยภาพยนตร์เรื่องเอลิโอนั้นได้พาผู้ชมไปสำรวจพื้นที่อันดำมืด และความว่างเปล่าภายในจิตใจของมนุษย์ ซึ่งทุกอย่างนั้นถูกบอกเล่าผ่านตัวละครอย่างเอลิโอ เด็กชายที่เพิ่งจะสูญเสียพ่อแม่อันเป็นที่รัก และต้องมาอาศัยอยู่กับโอกาคุณอาที่เขาไม่ได้สนิทด้วยครับ การที่เอลิโอต้องย้ายถิ่นฐานเพื่อมาอยู่กับคุณอา จึงทำให้เขาเนี่ยไม่มีเพื่อนเลยแม้แต่คนเดียว ผสมรวมกับการที่โอกานั้นต้องทำงานอยู่แทบจะตลอดเวลา นั่นจึงทำให้เธอเนี่ยไม่มีเวลาให้กับเอลิโอเลยครับ สิ่งที่พุ่งชนเขาอย่างรุนแรงก็คือ ความโดดเดี่ยว และความรู้สึกว่าเขาเนี่ยไม่เป็นที่ต้องการบนโลกใบนี้ เขาจึงต้องใช้ชีวิตในฐานะคนนอกของสังคมรอบตัวมาโดยตลอด ก่อนที่เขาจะได้ค้นพบความหวังครั้งใหม่ครับ เมื่อเอลิโอได้รู้ครับว่า โลกของเราเนี่ยเป็นเพียงดาวเคราะห์ดวงเล็กๆของกาแล็กซีอันกว้างใหญ่ และในจักรวาลอันไกลโพ้น มันอาจจะมีสิ่งมีชีวิตชนิดอื่นอาศัยอยู่ เอลิโอจึงพยายามทำทุกอย่างเพื่อให้ตัวเขานั้นหลุดพ้นออกจากโลกของมนุษย์ เพื่อจะตามหาดาวสักดวง ที่จะให้การยอมรับและเข้าใจในตัวตนของเขาอย่างถ่องแท้ การออกผจญภัยของเอลิโอจึงเป็นดั่งเส้นทางของการเยียวยาบาดแผล การค้นหาตัวตน การเอาชนะความคาดหวัง การดำรงอยู่ในตำแหน่งแห่งที่ของตัวเอง รวมไปถึงการเติบโตข้ามพ้นช่วงวัย ด้วยการจุดประกายไฟภายในใจของตัวเองให้สว่างขึ้นอีกครั้ง การที่ตัวหนังบอกเล่าเรื่องราวผ่านตัวละครที่ยังเป็นเด็ก มันก็ยิ่งส่งผลให้ความเคว้งคว้างที่ตัวละครต้องเผชิญนั้น มันเป็นเรื่องที่ดูยิ่งใหญ่มากขึ้นนะครับ แต่ในขณะเดียวกันมันก็ทำให้ผู้ชมทุกเพศทุกวัยเนี่ยสามารถเชื่อมโยงไปกับตัวละครนี้ได้ อีกทั้งยังเล็งเห็นถึงความเป็นมนุษย์อันซับซ้อน ความไร้เดียงสา และพลังแห่งจินตนาการที่ฝังแน่นอยู่ในตัวของเอลิโอ ซึ่งทุกอย่างที่กล่าวมานี้ล้วนทำให้ผู้ชมเนี่ยรู้สึกเห็นอกเห็นใจ และอยากร่วมเป็นส่วนหนึ่งไปกับการผจญภัยของเขาได้อย่างกลมกลืนครับ นอกจากตัวละครนำอย่างเอลิโอ ตัวหนังยังได้ทำการสร้างความสัมพันธ์ ระหว่างตัวเขาเองกับตัวละครอื่นๆ ได้อย่างน่าสนใจเช่นกันครับ เริ่มต้นจากความไม่ลงรอยกันระหว่างโอกาและเอลิโอ ซึ่งต่างก็มีวิธีคิดและความฝันอันยิ่งใหญ่เป็นของตัวเอง โดยโอกานั้น เธอมีความฝันในการเป็นนักบินอวกาศ แต่การที่เธอเนี่ยต้องรับเลี้ยงดูเอลิโอทำให้เธอต้องยอมละทิ้งความฝันนั้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ครับ ขณะที่เอลิโอเองเนี่ยเขาก็มีความฝันในการถูกเอเลี่ยนลักพาตัว เพื่อจะตามหาโลกที่เหมาะสมกับตัวเขาเองครับ หรืออีกนัยหนึ่งมันก็คือการเดินทางออกสู่อวกาศไม่ต่างจากโอกาแต่ด้วยบทภาพยนตร์ที่ชาญฉลาด จึงสามารถหยิบเอาความเหมือนกันนั้นมาสร้างเป็นความขัดแย้งหลักของเรื่อง ไม่ว่าจะด้วยการสร้างความรู้สึกเป็นภาระ หรือการเป็นตัวถ่วงให้กับเอลิโอ หรือการมองเรื่องราวของเอเลี่ยนเป็นเรื่องไร้สาระของโอกาสิ่งเหล่านี้ได้กลายมาเป็นปัจจัยในการถ่างช่องว่างของพวกเขาทั้งคู่ให้กว้างขึ้นอย่างมีนัยสำคัญครับ ในทางกลับกัน สิ่งที่ทำให้ความเศร้าหมอง และเมฆหมอกอันแสงขมุกขมัวนั้นจางหายไป พร้อมกับเติมชีวิตชีวาให้กับเรื่องราวได้ในทันทีก็คือ การปรากฏตัวของกลอดอน เจ้าชายแห่งดาวไฮเลิร์กผู้ซึ่งโดดเดี่ยวและแปลกแยกไม่ต่างจากเอลิโอครับ แต่กลอดอนนั้นเป็นเอเลี่ยนที่เปี่ยมไปด้วยพลังงาน และพร้อมจะแสดงออกด้วยความบริสุทธิ์ในทุกอิริยาบถ นั่นจึงทำให้เขาเนี่ยเป็นตัวละครที่ทั้งจริงใจ และก็สามารถสร้างเสียงหัวเราะให้กับเรื่องราวได้อย่างเป็นธรรมชาติ เคมีและมิตรภาพที่ก่อตัวขึ้นระหว่างเอลิโอและกลอดอน นับเป็น dynamic ที่สำคัญมากๆของเรื่องนะครับ เนื่องจากภาพยนตร์เนี่ยไม่ได้ใช้มิตรภาพนี้ เพียงเพื่อจะเติมเต็มความว่างเปล่าของเอลิโอเท่านั้น แต่สิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมด มันยังเป็นส่วนสำคัญในการขับเคลื่อนการเติบโต และการค้นหาตัวตนที่แท้จริงของตัวละครทั้งคู่ อีกทั้งยังเป็นกุญแจสำคัญในการเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างเอลิโอกับโอกาด้วยในเวลาเดียวกันครับ อีกหนึ่งลายเซ็นของภาพยนตร์จากค่าย pixar ก็คือ งานด้านภาพครับ โดยภาพยนตร์เรื่องเอลิโอ ได้มอบโลกทัศน์ที่แปลกตาให้กับผู้ชม ด้วยการสำรวจอวกาศในมุมมองที่สร้างสรรค์และก็สดใหม่ โดยแม้ว่าหากมองอย่างผิวเผิน งานด้านภาพของเอลิโอเนี่ยจะไม่ได้มีจุดขายอยู่ที่การโชว์ texture ที่สมจริง เหมือนงานในช่วงหลังของค่าย pixar นะครับ อีกทั้งมันยังอัดแน่นไปด้วยสีสันที่ฉูดฉาดบาดตา ตามขนบของการ์ตูนแอนิเมชันสำหรับเด็ก แต่สิ่งที่โดดเด่นและแตกต่างของเอลิโอก็คือ งานด้านการออกแบบครับ ซึ่งได้รับแรงบันดาลใจมาจากภาพถ่ายมาโคร และสิ่งที่สายตาของมนุษย์สามารถสัมผัสได้จากการส่องกล้องจุลทรรศน์ครับ ซึ่งก็คือการเพ่งมองไปยังสิ่งมีชีวิตหน่วยที่เล็กที่สุด อันเป็นสิ่งที่เราเนี่ยไม่สามารถสัมผัสได้ด้วยตาเปล่า และก็เป็นรากฐานสำคัญของสิ่งมีชีวิตนานับประการ ซึ่งล้วนเติบโตและสร้างรูปร่างได้อย่างอิสระ ตามแต่สภาพแวดล้อมจะเอื้ออำนวยครับ ภาพที่ปรากฏอยู่บนจอของภาพยนตร์ จึงคล้ายกับการพาผู้ชมหลุดเข้าไปอยู่ในโลกอันเหนือจินตนาการครับ แต่ในขณะเดียวกัน มันก็ยังหลงเหลือความคุ้นเคยทางชีววิทยาเอาไว้ในทุกการออกแบบ ไม่เพียงแต่จินตนาการด้านภาพเท่านั้นนะครับ แต่ตัวหนังยังสามารถมอบชีวิตให้กับคอมมูนิเวิร์ส องค์กรนานาจักรวาล ที่รวบรวมสิ่งมีชีวิตทรงภูมิปัญญาจากดวงดาวต่างๆในกาแล็กซี่ เพื่อสร้างองค์ความรู้อันเป็นประโยชน์ต่อทุกจักรวาลร่วมกันครับ ทันทีที่ตัวละครเดินทางมาถึงคอมมูนิเวิร์ส ผู้ชมก็สามารถสัมผัสได้ถึงวิถีชีวิต รวมไปถึงวัฒนธรรมอันแสนเฉพาะตัวของสังคมแห่งนี้ทันทีครับ ขณะที่ในแง่ของความบันเทิง เอลิโอก็สอบผ่านอย่างไร้ข้อกังขาเช่นกันครับ กล่าวคือตัวหนังสามารถสร้างสถานการณ์ของเรื่องได้อย่างสนุกสนาน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเราตระหนักอยู่ตลอดเวลานะครับว่า ตัวละครนำของเรื่องนั้นเป็นเพียงเด็กธรรมดาคนหนึ่งเท่านั้น ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นกับเขาเนี่ยมันจึงทวีความยิ่งใหญ่ และก็ยากเกินแก้ไขขึ้นเป็นทวีคูณครับ แม้ว่าตัวหนังจะยังมีรอยแผลด้านความสมเหตุสมผล และการหาทางลงให้กับบางสถานการณ์ของเรื่องอยู่บ้าง แต่ด้วยการปูพื้นตัวละครที่หนักแน่น และการควบคุมอารมณ์ของผู้ชม ให้ไต่ระดับไปพร้อมกับกราฟทางอารมณ์ได้ตลอดทั้งเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นการสร้างเสียงหัวเราะ ความตื่นตาตื่นใจ และหยดน้ำตาแห่งความปลื้มปิติ มันก็ทำให้ผู้ชมนั้นสามารถละวางความไม่สมบูรณ์แบบบางประการลง และก็คล้อยตามไปกับความบันเทิงของภาพยนตร์ได้ครับ นอกจากนี้ด้วยความเป็นเรื่องราวเชิงวิทยาศาสตร์ และการบอกเล่าเรื่องราวของเอเลี่ยนทำให้เอลิโอสามารถเล่นสนุกกับภาพจำของผู้ชม ต่อภาพยนตร์ไซไฟชื่อดังมากมายได้อย่างหลากหลายอีกด้วยนะครับ โดยสรุปแล้วภาพยนตร์เรื่องเอลิโอคือผลงานที่เปลี่ยนไปด้วยหัวใจและก็จินตนาการ ด้วยการหยิบเอารอยร้าวแห่งความโดดเดี่ยว มาเป็นแกนกลางในการสร้างเรื่องราว ขณะที่บทสรุปที่ตัวหนังมอบให้ มันก็เป็นดั่งคำปลอบโยนอันแสนอบอุ่นที่ทุกคนควรจะได้รับ ไม่ว่าจะเป็นผู้ชมวัยเด็กหรือผู้ใหญ่ก็ตามครับ ประเด็นตกผลึกจากภาพยนตร์เรื่องเอลิโอที่ผมจะชวนผู้ฟังทุกท่านมาคุยกันในวันนี้ก็คือ รอยร้าวแห่งความโดดเดี่ยวและการตามหาที่ทางของตัวเองหากกล่าวโดยสรุปก็คือภาพยนตร์เรื่องเอลิโอนั้นบอกเล่าเรื่องราวของเด็กชายคนหนึ่งผู้ต้องต่อกรกับความเหงาและความเดียวดายพร้อมกับต้องต่อสู้กับคำถามภายในใจของตัวเองครับว่าโลกใบนี้มันมีที่สำหรับเขาบ้างหรือเปล่าหนึ่งสิ่งที่สะท้อนความแปลกแยกและแตกต่างของเอลิโอได้อย่างชัดเจนมากที่สุดก็คือการที่เขาเนี่ยสามารถพูดภาษาเอลิโอซึ่งเป็นภาษาที่เขาคิดค้นขึ้นมาด้วยตัวเองและมีเพียงแค่ตัวเขากับพ่อแม่เท่านั้นที่สามารถพูดภาษาเอลิโอได้ครับโดยหลังจากที่พ่อแม่ของเขาเนี่ยได้จากไปเอลิโอจึงกลายเป็นมนุษย์เพียงคนเดียวบนโลกใบนี้ที่สามารถสื่อสารด้วยภาษาเอลิโอได้นั่นจึงทำให้เขาต้องพยายามพูดมันอยู่เป็นระยะเพราะกลัวว่าตัวเองเนี่ยจะลืมและก็ทำให้ภาษาเอลิโอนั้นหายไปตลอดกาลครับซึ่งเราทุกคนย่อมรู้กันดีนะครับว่าการที่เราพยายามพูดอะไรบางอย่างออกไปโดยที่ไม่มีใครสักคนสามารถเข้าใจมันได้นั้นมันเป็นเรื่องที่น่าเศร้าใจขนาดไหนจากการสูญเสียพ่อแม่ทำให้เอลิโอนั้นต้องมาใช้ชีวิตอยู่กับโอกาคุณอาสาวที่ยุ่งจนแทบไม่มีเวลาให้โดยโอกานั้นพยายามจะเชื่อมต่อกับเอลิโอโดยการบอกเขาว่าชีวิตของเขานั้นมันเหมาะกับการเติบโตบนพื้นโลกเหมือนมนุษย์ทุกคนแต่เอลิโอกลับเชื่อนะครับว่าปลายทางของเขานั้นอยู่บนดวงดาวอันไกลโพ้นที่ซึ่งเขาจะสามารถเป็นส่วนหนึ่งและได้รับการยอมรับจากทุกคนความเชื่อที่ไม่ตรงกันของทั้งคู่นั้นไม่เพียงเป็นการถ่างความสัมพันธ์ของพวกเขาให้ห่างเหินกันมากขึ้นแต่บางช่วงบางตอนของภาพยนตร์นั้นได้แสดงให้เห็นนะครับว่าพวกเขาทั้งคู่มีความขัดแย้งที่รอการปะทุซึ่งทั้งหมดนั้นมันเกิดขึ้นจากความไม่เข้าใจในตัวของอีกฝ่ายยิ่งห่างเหินกันมากเท่าไหร่พวกเขาต่างก็ยิ่งโดดเดี่ยวและก็แปลกแยกมากขึ้นเท่านั้นหากเรามองในเชิงสัญลักษณ์นะครับการเดินทางออกสู่อวกาศของเอลิโอมันก็คล้ายกับการเดินทางเข้าไปสำรวจสภาพจิตใจของตัวเขาเองครับโดยแม้ว่าการเปรียบเทียบนี้มันจะไม่ได้ถูกเล่าอย่างเป็นรูปธรรมหรือว่าถูกนับเป็นข้อเท็จจริงของเรื่องแต่เมื่อเราพิจารณาจากสิ่งที่เกิดขึ้นมันก็ได้มอบความหมายที่น่าขบคิดตีความเช่นกันครับเส้นทางที่เอลิโอได้ออกผจญภัยในคอมมูนิเวิร์สมันได้ซ้อนทับกับเรื่องราวที่เขาเนี่ยกำลังเผชิญอยู่บนโลกอย่างพอดิบพอดีครับเริ่มต้นจากศัตรูตัวฉกาจอย่างลอร์ดไกรกอนยอดนักรบผู้ยิ่งใหญ่แห่งดาวไฮเลิร์กและพ่อผู้เต็มไปด้วยความคาดหวังในตัวของลูกชายซึ่งมันก็ได้สะท้อนถึงความคาดหวังจากตัวของคุณอาอย่างโอกาที่มีต่อเอลิโอ ซึ่งในแง่มุมหนึ่งมันก็เป็นการบอกกับผู้ชมเหมือนกันนะครับว่า บางครั้งการเอาชนะความคาดหวังที่ผู้ปกครองเนี่ยมีต่อเด็กๆ มันเป็นกำแพงที่สูงเกินกว่าจะก้าวข้ามได้ ขณะที่เพื่อนใหม่ของเอลิโออย่างกลอดอน ก็ได้สะท้อนถึงความไร้เดียงสาและความเปราะบางของตัวเขาเองครับ เนื่องจากกลอดอนนั้นเป็นเด็กที่รักสนุก และไม่อยากจะเติบโตผ่านพ้นวัยเด็กของตัวเอง เนื่องจากเมื่อถึงเวลาอันสมควร เขาต้องเข้าพิธีสวมชุดเกราะ ซึ่งเป็นพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์ของดาวไฮเลิร์กโดยการสวมชุดเกราะพร้อมเปลี่ยนแปลงตัวเองให้กลายเป็นนักรบผู้เข้มแข็ง มันก็คล้ายกับการเติบโตเป็นผู้ใหญ่ และก็ต้องใส่เครื่องแบบออกไปทำงานในโลกแห่งความเป็นจริง ซึ่งก็อย่างที่รู้กันนะครับว่า โลกแห่งความเป็นจริงเนี่ย มันเป็นดินแดนที่โหดร้ายไม่แพ้กับสนามรบเลยนั่นเองครับ นอกจากนี้ รอยร้าวทางความสัมพันธ์ของกลอดอนและก็ลอร์ดไกรกอน มันยังซ้อนทับกับความขัดแย้งระหว่างโอกากับเอลิโออย่างชัดเจน มิตรภาพที่ก่อตัวขึ้นระหว่างกลอดอนและเอลิโอ ซึ่งเกิดขึ้นจากความแปลกแยกและโดดเดี่ยวของพวกเขา มันจึงได้ฉายภาพของการรักตัวเองมากขึ้นของเอลิโอด้วยเช่นกันครับ ขณะที่ภาพรวมของสังคมภายในองค์กรคอมมูนิเวิร์สก็คือภาพที่เอลิโอปรารถนาจะให้เกิดขึ้นกับตัวเขาเองมากที่สุด นั่นคือการเปิดพื้นที่ให้กับคนทุกประเภท และทำให้เขารู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของสังคมได้ แม้ว่าเขาจะเป็นคนที่มีลักษณะเฉพาะตัวแค่ไหนก็ตามครับ ภาพที่ชัดเจนที่สุดก็คือ การที่บุคลากรทุกคนบนคอมมูนิเวิร์สสามารถทำลายกำแพงแห่งภาษาลงได้อย่างราบคาบ และทำให้ภาษาเอลิโอกลายเป็นภาษาสากลที่ทุกคนนั้นสามารถเข้าใจได้ ที่แห่งนี้จึงกลายเป็นวิมานในฝันของเอลิโอในทันทีที่เขาเนี่ยก้าวเท้าเข้ามาถึงครับ ในขณะเดียวกัน ตัวหนังก็ไม่ได้มอบพัฒนาการให้กับตัวละครนำอย่างเอลิโอเพียงคนเดียว แต่มันยังรวมถึงตัวละครอย่างโอกาด้วยเช่นกันครับ เมื่อถึงจุดหนึ่งโอกาได้เรียนรู้ครับว่า สิ่งที่เอลิโอต้องการนั้นไม่ใช่แค่ความรักเพียงอย่างเดียว หากแต่ความรักนั้นมันต้องมาพร้อมกับความเข้าใจในตัวหลานชายคนนี้ พร้อมกับรับฟังความฝันของเขาอย่างจริงใจและไม่มีอคติ นอกจากนี้ยังรวมถึงการเรียนรู้ถึงความเป็นพ่อแม่ ซึ่งมาถึงจุดหนึ่งไม่ว่าจะรักและหวงแหนลูกของตัวเองขนาดไหน แต่เด็กทุกคนย่อมเติบโต และกลายเป็นเจ้าของชีวิตของตัวเองโดยสมบูรณ์ในสักวันหนึ่ง สิ่งเดียวที่โอกาทำได้ คือการยืนอยู่เคียงข้าง และปล่อยให้เอลิโอเติบโตในแบบที่เขาเลือกเอง ในทางกลับกัน การผจญภัยเหนือจินตนาการของเอลิโอ มันก็ทำให้เขาได้เรียนรู้ครับว่า บ้านนั้นไม่ใช่เพียงแค่สถานที่เท่านั้น หากแต่มันคือการได้อยู่ร่วมกับผู้คนที่ยอมรับในตัวเขาอย่างจริงใจ นั่นจึงทำให้โมเมนต์ที่ภาพยนตร์เนี่ยได้บอกกับทั้งเอลิโอและก็ผู้ชมว่า เขาไม่ได้อยู่ลำพังบนโลกใบนี้ หากแต่ยังมีคนที่เชื่อในความฝันเดียวกับเขาอีกมากมาย มันจึงกลายเป็นโมเมนต์ที่ทั้งทรงพลัง ซาบซึ้ง และอบอุ่นหัวใจด้วยในเวลาเดียวกันครับ สุดท้ายนี้ผมเชื่อว่าเราทุกคนเนี่ยต่างเคยเผชิญหน้ากับความโดดเดี่ยว ไม่ทางใดก็ทางหนึ่งกันมาแล้วทั้งสิ้นนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในยุคที่โซเชียลมีเดียนั้นมีบทบาทต่อชีวิตประจำวันของเราแบบแทบทุกวินาที แม้ว่ามันจะมีคุณสมบัติบางอย่าง ที่ทำให้เราเนี่ยใกล้ชิดกับชีวิตประจำวันของผู้อื่นได้มากขึ้น หากแต่มันกลับกลายเป็นหนึ่งในปัจจัยที่ทำให้มนุษย์ขาดปฏิสัมพันธ์ซึ่งกันและกันมากขึ้นเรื่อยๆ สังเกตง่ายๆนะครับว่า การรับสายโทรศัพท์ในปัจจุบันนี้มันเป็นเรื่องที่หนักอึ้ง แล้วเราก็มักจะเลือกแก้ปัญหาเหล่านั้น ด้วยการพิมพ์เป็นตัวหนังสือแทนครับ เรื่องราวการผจญภัยของเอลิโอ จึงนับเป็นการนำเสนอประเด็นที่ร่วมสมัย อันว่าด้วยความจริงใจต่อตัวตนที่แท้จริงของตัวเอง และการให้โอกาสโลกใบนี้อีกครั้ง แม้ว่ามันจะไม่ได้สมบูรณ์แบบ แต่มันก็ควรค่าแก่การเป็นส่วนหนึ่งอย่างปฏิเสธไม่ได้ ฝากไว้ให้คิดกันนะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของ Filmment รีวิวในวันนี้นะครับ ก่อนจากกันไปครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ Filmment เอาไว้ในทุกช่องทางที่ปรากฏอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ และหากใครที่ต้องการจะเข้ามาพูดคุยกับ Filmment นะครับ ทุกท่านสามารถเข้ามาพูดคุยกันได้ในกลุ่ม Open Chat ทาง LINE ครับ ทุกท่านสามารถ search คำว่า Filmment แล้วกดจอยกันเข้ามาได้เลยนะครับ และหากใครต้องการจะสนับสนุน Filmment นะครับ ทุกท่านสามารถกดปุ่ม Super Thanks บน YouTube รวมถึงกดสมัครสมาชิกได้ด้วยเช่นกันครับ ใน EP หน้า Filmment จะนำเสนอคอนเทนต์อะไรนั้นต้องขอให้ติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Filmment ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ